ยูฮูสวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะหม่อมป้ากับการ์ตูนล้อการเมืองมาเล่นนะเจ้าค่ะหม่อมป้าก็จะพาไปเริ่มต้นกันที่ฉบับแรกกับเสียไทยรัฐเจ้าค่ะ จับได้ไล่ทันแก๊งเสพติดอำนาจเผด็จการ
ทำบ้านเมืองให้วิกฤตหวังล้มรัฐบาล
ตึงตึงฮึนั่นไงเจอตัวแล้วมีอะไรจะพูดไหม
อืมอ่านอ่านอ่านจะมาทำอะไรอีกก็อ่านอยู่นี่ไงไม่เห็นหรือไงหือ
โอ้โอ้โอ้ดูสิเจ้าค่ะพอก็จับได้ไล่ทันแล้วก็ทำเป็นแถเลยนะเจ้าค่ะพวกชอบเผด็จการใช้อำนาจข่มขู่พวกนี้ต้องกำจัดให้สิ้นต่อไปติดตามกันที่ข่าวสดหนูนากับป้าแต๋มเจ้าค่ะ
หมอ นี่ลุง คนน่ะเขาด่าองค์กรอิสระทำตัวส่งมาตรฐานมาตลอดเลย
ไม่จริงเราเจ้าทุยข้าว่ามาตรฐานเดียวอะนะ
หมอ มาตรฐานเดียวตรงไหนอะหมอ
อ๋อก็มาตรฐานเดียวพวกข้าถูกไงเราเว้อทุยโอ้ย <laughs> คุณลุงเจ้าค่ะอย่างนี้เขาก็เรียกว่าสองมาตรฐานชัดเจนนะเจ้าค่ะ <laughs> ต่อไปปิดท้ายกันที่เดลินิวกับการ์ตูนขาประจำโดยขวดเจ้าค่ะ
เออ นี่ผอม ถ้าอยากจะเข้าใจรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้แตกฉานน่ะต้องทำยังไงนะ
อ๋อ อย่างนี้ก็ต้องไปอ่านฉบับแปลเป็นภาษาอังกฤษตามด้วยพจนานุกรมหน้าไอ้อ้วนนา
โอ้ย อย่างนี้ปวดหัวแย่เลยนะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเท่านี้ยังไม่พอนะ ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยก็ต้องไปอ่านหนังสือเรื่องศรีธนญชัยด้วยนะแกไอ้อ้วน <laughs> วิทย์ปิวจะได้รู้ว่าเจ้าเล่ห์นะมันเป็นยังไง แท้ไปได้ตลอดเวลา
อ่านสีถนนชัยอย่างเดียวไม่พอนะเจ้าค่ะอย่างนี้ต้องอ่านสามก๊กไปด้วยเลยดีกว่านะเจ้าค่ะ <laughs> เอาล่ะวันนี้หม่อมป้าก็ได้เวลาต้องจอระลีไปแล้วล่ะละสวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะ